Session ในวันนี้ครับของภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีนะครับ วันนี้ถือว่า Exclusive พิเศษสุดจริง ๆ นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะได้ความตลกได้ได้ความสนุกมันในความรสชาติของแอคชั่นได้เส้นความสัมพันธ์บ้าง ได้ความเป็นแบบน่ารักของพีพีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แล้วก็ผมว่า journey ของของตัวละคร ทุกๆตัวในเรื่องนี้มันมันมีอะไรหลายอย่างที่ที่ผมว่าตอนผมอ่านบทเองผมก็คาดไม่ถึงแล้วมันก็มันก็มีอะไรให้เราแบบเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาครับ พี่พี่ต้องช่วยเสริมนะครับ
ในไส้เหรอ
ใช่นี่
แล้วก็
ใน trailer ใช่ไหมตามใน trailer ใช่ไหม
อ่า
ตามใน trailer ไง
แล้วถ้าไม่เรียกคุณสามีล่ะ
เธอเธอ
โอเคอ่ะเดี๋ยวขอเชิญบิวกิ้นและพีพีนั่งนั่งพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะกรี๊ดดังๆให้สองคนอีกหนึ่งทีแล้ว ถามถามบิวกิ้นก่อน
ครับก็ รู้สึกดีใจครับหมายถึงว่าจริงๆตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ ทางพี่โต้งมามาบอกอะไรเงี้ยว่ามีมีโปรเจกต์อยากชวนมาทำด้วยกันอะไรเงี้ยทั้งผมพีพีแล้วก็พี่หมูอะไรเงี้ยหมายว่าเราเราก็พอพอพี่โต้งเล่าเล่าถึงไอเดียในการ อยากจะ เอาตัวหนังเรื่องนี้มารีเมคแล้วก็หมายถึงว่า develop ต่อจากจากบริบทของความเป็นไทยด้วยของเราสองคนด้วยแล้วก็ไอเดียที่ที่ที่พี่ๆเขาอยากจะชวนเรามาทำแล้วนำพาหนังไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีหลายๆมิติทั้งในตัวโครงสร้างเดิมที่เรารู้สึกว่ามันมันน่าตื่นเต้นแล้วมันน่าสนุกอยู่แล้วในในการที่เราเราจะลงไปไปเป็นตัวละครตัวนี้บวกกับสิ่งที่เขาเล่าว่าเขาจะทำอะไรต่อกับหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าก็น่าจะเป็นงานที่ ตื่นเต้นสนุกแล้วเขาบอกว่าเขาจะใช้ผมแบบ คุ้มค่าตัวทุกบาทนะครับก็ จริงๆผมว่า
การแต่งงานของเรานะคะ คุณสามี
เธอเธอ ซองอะไรเนี่ย พี่จีน่าสวัสดีครับ
ซองแดงแต่งผีแต่งผี ซื้อซื้อไหมคะที่ขายลิขสิทธิ์ห้าบาทถูกๆเลย โอเคความพิเศษอย่างที่บอกไม่ได้มีแค่หนึ่งเพลง
ไม่ได้มีแค่หนึ่งเพลงครับหลายๆเพลงแล้วก็ผม อย่างอย่างที่จริงๆแล้วตอนแรกตอนที่ประกาศโปรเจกต์นี้ไปเนี่ยมันชื่อว่า Red Project แล้วหมายถึงว่า The Red Envelope เป็นเป็นเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่อยู่ใน Red Project อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็อยากให้ฝากทุกคนติดตามอีกว่านอกจากหนังมันจะมีอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นจาก
เต็มที่เขาก็จะค่อนข้างเครียดไง เขาจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยการกอดกอดกัน
อืม โดยการ โดยการกอดก
เอั อ
น
เออจริง
ว้าว
เขากอดกันเขากอดกัน
เฮ้ย กอดกันเหรออาปูเขากอดกันยังไงอาปู
เขากอดกันทำให้ดูหน่อยสิลูก
อะไรนะคะ อาปูบอกว่าอะไรนะคะ
เขากอดกัน
โอ้ย เรากอดกันยังไงอาปู
เขากอดกันแน่นมากต้องให้เขาทำให้ดูเราพูดไม่ถูกเราขนลุกอ่ะ
มันมัน
พูดได้ไหม
ครับ
ว่า
เจอพีพีครั้งแรกมองอย่างนี้เลย พอมองเสร็จแล้วรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
ยังไง
ทำงานกับพีพีเสร็จเชื่อไหมเพอจะเป็นพีพีอยู่สามเดือน อยากเป็นพีพีอยู่สามเดือนจนจนเพื่อนบอกว่ามึงเลิกคิดเถอะมึงดูหุ่นมึงด้วย
เพราะ
จริงไปตาม search ทุกอย่างแบบฉันจะเป็นพีพีฉันจะเป็นพีพีแบบฉันจะเป็นพีพีให้ได้
อ่า
แต่พี่ลดน้ำหนักไม่ไหวพี่พี่โครงสร้างพี่มันใหญ่มากพี่ทำอะไรไม่ได้
ทำไม่ได้สุดท้าย
ใช่ สุดท้ายเออเป็นอีแขอย่างเงี้ยดีแล้ว
<laughs> เหมือนเดิม
เออแต่
ที่นะแล้วเขาก็คอยเหมือนกับว่า save ดูแลตลอดเลยครับ
แต่ด่าเยอะมากเลยนะ
อะอะไรนะ
เป็นเป็นเหมือนโรคจิต
ทำไมทำไมยังไงเอ่ย
ฉันใช้เขาเรียกว่าพจนานุกรมฉันในคำด่าทุกฉบับแทบจะด่าแบบบิวกิ้นไปละ เหมือนเวลานั่งก่อนเข้าฉากอะชอบมาแย่ แย่ให้เราของขึ้น
เหรอ เหรอ
แล้วกระเทยอะตั้งใจทำงานอยู่
อ่า
แล้วโดนแย่เข้าใจไหม
อ่า
มาหมดเลยค่ะ Animals โอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกอย่าง
บิวบิว character ครับ
everything จิกาเบล
อ๋อเหรอ
บิวบิว
ใช่เอ่อมังกรคอมมานโดก็มาทุกอย่างอะไร
บิว
อ๋อเหรอไม่นี่เป็นการแสดงแบบ
อย่างเงี้ย
method ไงเออ
ใช่เข้าเซตเราจะได้แบบปะทะกันไงพี่แข
ไม่ก็คือปกติเราเห็นกันก็ไม่คิดว่าขออนุญาตนะคะพ่อขอโทษนะครับก็ก็กวนตีนระดับหนึ่ง เออ
ฮะ
โอเคสนุกสนานมันเป็นการสร้างอ่า
แต่สนุกสนานชอบชอบแบบ
ใช่
เออ
รักเลยอย่างเงี้ย
โอเค
เติมเติมให้
เติมเองตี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 เป็นยังไงเอ่ย
ครับ
ตีตีก็จะเป็นผีครับผม
อ่า
ผีแบบว่าสุดน่ารักเซ็กซี่
เออ
ที่แบบว่าโดนขืนใจให้ต้องแต่งงาน
เออ แป๊บนึงนะตรงขืนใจ เขาก็กันแบบนี้เลย
ไม่เห็นได้เป็นนางฟ้าเลย
แต่ ดูสภาพ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
นางเอก
เออ ไม่น่า เป็น นางเอกของหนังหรือของใคร อ้าวไม่รู้ตอนเขาพูดเขาหันไปจ้องกันนะก็เลยเออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยากรู้ต้องไปดู
อ่ะ อ่า
อ่า
อ่ะปุ๊กค่ะเขากอด เขากอดกันแบบนี้ไหมคะ มากกว่านี้อีกเหรอ ยังไงคะอาปุ๊ก เขากอดกันแบบนี้เลยเนี่ย
คุณกิฟ
อ่ะปุ๊กค่ะเขากอด เขากอดกันแบบนี้ไหมคะ
ที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วทำงานกับพีพีด้วยเราก็สบายใจที่สุด
อ้าวแต่เมื่อกี้พีพีบอกว่าตอนแรกคุณจะปฏิเสธนะ
แหม
มันเรื่องจริงหรือเปล่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะพี่โต้งบอกว่าถ้าคุณปฏิเสธ
เขามีข่าวเกาเหลากันอยู่พี่
วางยาตลอด จริง จริงเพราะว่างอนกันครับ งอนกัน
ก็งอนเขา
ใช่เรางอนกันเราก็เลยบอกว่าเราจะไม่ทำงานด้วยกันละ
ถ่ายเสร็จยังคะ
ตรงนั้นเหรอครับ
ยังยังเลยครับ
อยู่ในช่วงเวลานั้นก่อนก่อนจะเริ่มถ่าย
ผ่านไปวันเดียวแล้วเราก็บอกโอเคเราทำ
ที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องอ่ะสามีใช่ไหม
คุณสามี
สามี เนี่ยโซเชียลไทม์ไลน์แตกแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานปุ๊บเขาก็เป็นสามีของหนู
ตอนตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำ
คุณสามี
เออ
มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกอ่ะเสียงไหนเสียงไหน
พี่ลองลองเรียกพี่พี่คุณสามีลอง
ไม่ได้
ไม่ใช่มันจะได้แบบ
ไม่ได้
เหรอคะคุณสามี
อ่ะตาพี่แล้วเดี๋ยวคุณสามี ยากครับไม่ยาก
เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอผมมันคุ้นเคยกันเนี่ยว่าอย่างอย่างโอ้โหซองแดงอย่างอย่างแปลรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาแบบว่าเราเราเล่นเหมือนว่าเราไม่ได้มีแบบเราเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นด้วยกันเราจะรู้สึกว่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
อ่ะตอบเอง
เออตอบสิซีโรแมนติกมันก็แบบมันก็เป็นเธอตอบแล้วแม่
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบโรแมนติกอะไรไม่มีแต่เขามันเจ๊ะแจ๊ะผมนะ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนและก็ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ โอเค
อุ้ยแต่ว่าพี่พีพีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องสามีใช่ไหม
คุณสามี
โธ่
โซเชียลไทม์ไลน์แตกแล้วตอนนี้
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานกันปุ๊บเขาก็เป็นสามีของหนู
ตอนตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำ
คุณสามี มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกอ่ะ
พี่ลองลองเรียกพี่พี่คุณสามีลอง
ไม่ได้
ไม่ใช่มันจะได้แบบผมจะได้แบบ
เหรอคะคุณสามี
อ่ะตาพี่แล้วเดี๋ยวคุณสามี ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พี
เอ่อเพราะว่ามีพระเอกพันล้านแล้ว
ร่วมกับพันล้านก็มีด้วย ร่วมกับหลากหลายร้อยล้านรวมกันก็เป็นพันล้านนักแสดงสุดยอดตำนานเมืองไทย
พ่อค้าบวยค่ะ
ซุปเปอร์โมเดล
และ global star
และ mega star เข้าไปอีกหนึ่ง จะพลาดได้ไงครับซองแดงแต่งผี ยี่สิบมีนา
มีอยู่จริงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาโรแมนติกยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไงฮะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
โอ้ เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอพอมันคุ้นเคยกันเนี่ยหมายถึงว่าอย่างอย่างโอ้โหซองแดงอย่างอย่างแปลรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่าเราเราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นด้วยกันเราจะรู้สึกว่าเรา
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
อ่ะตอบเอง
กอดกันในกองเลยเหรอ
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจ
เออ
เราให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้น
มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแงเราก็ต้องแบบคอยแบบอาสู้ๆนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
อันนี้
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
แม่ปูบอก
อ๋อ
แม่บอกไง
ไม่ได้บอกหรอก
ซึ่งซึ่งโดยปกติเขางอแง
เคลื่อนไหวแบบพีพีเหรอ
เคลื่อนไหวแบบพีพี
เออเก่ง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  เก่ง เออเก่งเก่งเก่งดีเออ
คิดถึงทุกคนมากเลย ฮะ อยู่แป๊บเดียวเอง อ่าพูดช่วยพูดด้วยสิ
ก็ผมพูดอยู่ไง ทุกวันนะคะ
พี่กินกลับจากลอนดอนแล้วได้รับพลังจากพี่พีพีหรือยังคะ
ได้รับเลยนะฮะ
พลัง
พลัง
เติมพลังหรือยังคะ
นี่แค่เจอก็มีพลังแล้วฮะ เขาเป็นคนเป็นคนมีใครไปดูรอบวันที่เก้าบ้าง ใครดูวันที่แปด อันไหนไม่พลาดหรอกนะ ไม่ใช่เก้าสิบหรอกนะรู้ตัวนะแปดเก้านะ รู้รู้ รู้ใส่ใจรู้ เตรียมเตรียมเหยียบเลยเมื่อกี้หันหน้ามาเตรียมเหยียบเลย อะไรนะครับ ผมกลับอยู่แล้วที่นี่คือบ้านของ
คิดถึงบิวกิ้นไหม พี่ก็คิดถึง
อาปุ๊ค่ะเขากอด เขากอดกันแบบนี้ไหมคะ มากกว่านี้อีกเหรอ ยังไงคะอาปุ๊
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาให้ของขวัญหรือยังคะ ตอบได้ค่ะ ตอบได้ค่ะ
ถามเขาหรือถามผม
ตอบความทั้งสองค่ะ
วันวาเลนไทน์ให้ของขวัญหรือยัง
นึกว่าทุกวันจะสำคัญซะอีก
เออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ก็ถูกแล้วเห็นพร้อมโต๊ะกัน
พี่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 พีว่าบอกว่าความโสดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แล้วพี่พีพีไม่โสดนี่คือยังไงคะ
เราชื่ออะไรคะ
อ่าจดชื่อเหรอ
เป็นคำถามที่ดี
อ่า
ขอปฏิเสธ พี่ขอปฏิเสธ
การตอบคำถามเหรอ
ว่าพี่ไม่โสด
โอ้ เลี้ยงใหญ่มากเลี้ยงใหญ่มากโอ้
หนึ่งสอง โอเค เดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยว กินกินพร้อมกันนะ กินกินนะ
โอเคโอเค
กิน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 
โอเคโอเค
หนึ่งสอง
เป็นครั้งแรกที่ป้าได้มาดูสองคนดีใจมาก ช่วยกอดกันให้ป้าดูหน่อย
ผมไม่น่าส่งไม้ให้ป้าเลย
จะถามบิวกิ้นว่าเอ่อจะไปขึ้น guest คอนพีพีไหมคะ แล้วจะร้องเพลงอะไรคะ hint ให้หน่อย spoil spoil
ไม่รู้เขาอยากให้ขึ้นหรือเปล่าเลยนะ เขาไม่ได้ชวนนะผมจะไปเสนอหน้าเขาไปได้ยังไง
อยากร้องเพลงรักไม่ใช่หรอ
เกียรติไปรับแทนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ แล้วก็หวังว่า จะเห็นทุกคนไปดู พีพีที่เป็นเวอร์ชั่นที่เก่งที่สุดในวันที่แปด ดีใจที่ได้เบรกกลับมาแล้วก็มาเติมพลังให้กันและกันนะผมก็เติมพลังทุกคนทุกคนเติมพลังให้ผมเหมือนกันนะครับแล้วก็เติมพลังให้พีพีด้วยถ้าพีพีเจอคอนเสิร์ตนะครับ ดีใจที่ได้กลับมาเจอสั้นนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้เจอกันอีกนะครับ
ซองแดงแต่งผีแล้วเรื่องเมื่อไหร่จะซองแดงแต่งพีพีคะ
ซองแดงแต่งพีพีก็เดี๋ยวตรุษจีนค่อยว่ากัน ซองแดงเขาให้ตังค์
ซองแดงแต่งผีแล้วเรื่องเมื่อไหร่จะซองแดงแต่งพีพีคะ
ซองแดงแต่งพีพีก็เดี๋ยวตรุษจีนค่อยว่ากัน ซองแดงเขาให้ตังค์
รินเลิศสาโรจน์ line producer ภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีค่ะ และนักแสดงของเราอีกสองท่านนะคะอาปุปิยมาศนะคะและคุณรัศมีแขเรียนเชิญค่ะ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยก้มก้มก้มหน่อยตรงนี้
เวลาเติมพลังเติมยังไงหรอสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม
ฝั่งนี้ขายจิ้นไปฝั่งนู้นดีกว่า เติมยังไงก็เติมตลอดนี่ไง
พี่พีพีคะถ้าพี่พีพี
เราจะถาม
พี่กินก่อนค่ะก่อน พี่บิวกิ้นถ้าพี่บิวกิ้นโสดพี่พีพีก็โสดทำไมไม่ลองมารักกันล่ะคะ
พี่พีพีเป็นคนยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องตัวอีกหน่อยนะ เดี๋ยวถามอีกที
พี่สวย
ก็สวยดีสวยดีสวยดี ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังไม่ได้แต่งค่ะเรียกไม่ได้ อยากอยากอยากฟังใช่ไหม ไปดูในเรื่อง หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวนี้
โอเค
หนึ่งสอง
จะเห็นทุกคนไปดู พีพีที่เป็นเวอร์ชั่นที่เก่งที่สุดในวันที่แปด ขอบคุณนะครับ ไปเดินนะเดิน ไป